ทดสอบ สิบ เกมกับ Asus TUF Gaming A สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดประจำปี สองพันยี่สิบสอง ดีไซน์ใหม่ ขุมพลังใหม่ AMD Ryzen เจ็ด หกแปดศูนย์ศูนย์ เอส ผสานพลังกับ RTX 3050 Series จะเร็วแรงลื่นไหลขนาดไหนไปดูกันเลย ไป เอาละครับ เรามากันที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับ กับเกม PUBG เกมนี้นะครับบอกเลยว่าเล่นได้อย่างลื่นไหลแน่นอนครับ โดยการทดสอบครั้งนี้นะครับแอดมินได้ทำการปรับค่า setting ไว้ที่ Ultra ครับ ภาพต่างๆนะครับก็ยังลื่นไหลชัดเจนเช่นเคยครับ frame rate เฉลี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ frame rate โดยทั่วไปนะครับ ส่วนมากก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ไปปลายถึง เก้าสิบ นั่นเอง ระเบิดไฟอย่างนี้นะครับก็สามารถทำได้ดีครับผมไม่ว่าจะฉากไหนตัวนี้รับรองเอาอยู่แน่นอน มาอยู่กับเกมรถแข่งกันบ้างครับ กับเกม Need for Speed Heat นะครับ ค่า Setting นะครับ เราปรับไว้ที่ High เลย และต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้กินทรัพยากรเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉากต่างๆนะครับ สภาพอากาศน้ำและเงานะครับ มีหมดนะครับ ไม่ว่าจะฝนตกฝนกระหน่ำยังไงนะครับ ตัวนี้ก็ยังสามารถทำ frame rate ได้ดีอยู่นะครับ อยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ frame rate ครับ ซึ่งถ้าใครนะครับต้องการภาพที่ลื่นไหลกว่านี้นะครับ หรือว่าเฟรมเท่านี้ยังไม่พอใจนะครับ แนะนำให้ปรับเป็น medium หรือว่า low นะครับ ก็จะได้ภาพที่ลื่นไหลมากยิ่งขึ้น และมาถึงเกมที่แอดมินรอคอยแล้วนะครับ ที่จะโชว์ฝีมือให้เพื่อนๆได้เห็นของจริงนะครับ เป็นยังไงดูจากภาพนี้เลยนะครับผม ซึ่งเกมนี้นะครับปรับค่า setting ไว้ที่ High ครับ ค่าสูงสุดของเกมเลย การหลบกระสุนนะครับเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับทำออกมาได้สวยงามมากครับ เล่นลื่นไหลน่าประทับใจสุดๆนะครับ ยิงเสยกลางอากาศเป็นไงล่ะโอ้ล่วงไปแล้วหนึ่งตัวอ่าฮะจังหวะนี้บอกเลยว่าเก็บสามแน่นอนครับ
Reloaded. More enemies down.
เอาละครับ เรามาเล่นเกมฟุตบอลกันบ้างครับ เห็นว่าช่วงนี้จะมีแดงเดือดมาจัดที่ไทยนะครับ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับ จังหวะนี้นะครับบอกเลยว่าเล่นได้ลื่นไหลแน่นอนครับผมไม่ว่าจะเป็นโรนัลโดเมสซี่อะไรต่างๆนะครับในเกมนี้สามารถวิ่งได้อย่างลื่นไหลในท้องสนามอันกว้างใหญ่แน่นอนนะครับโดยเฉลี่ยนะครับ frame rate นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate ครับ ต่อมานะครับเรามาอยู่กับเกม GTA ห้า กันบ้างครับ เกมที่ไม่รู้ว่าภาคใหม่เมื่อไหร่จะมาสักทีนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้นะครับในค่า setting very high นะครับสามารถทำ frame rate ได้ดีเลยทีเดียว ในการทดสอบแบบ benchmark นะครับสามารถทำค่าเฉลี่ย frame rate อยู่ที่ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ frame rate นะครับผมลื่นไหลสมจริงตุ้มตามแบบนี้เลย เรามาอยู่กับเกม Open World อีกหนึ่งเกมนะครับ กับเกม Far Cry 6 ซึ่งเป็นการทดสอบผ่าน Benchmark ของตัวเกมอีกเช่นกันครับ โดยค่า Setting นะครับ ปรับไว้ที่ Medium Frame Rate เฉลี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ห้าถึงหกสิบห้า frame rate ครับ แสงเงาควันต่างๆนะครับทำได้อย่างสวยงามเด็ดดวงหฤทัยครับผม เอาละครับ เรามาอยู่กับเกม MOBA อย่างเกม LOL กันบ้างนะครับ บอกเลยว่าเอฟเฟกต์กระเด็นแบบนี้นะครับ มันสะใจแน่นอนครับ frame rate นะครับ เฉลี่ยในค่า Very High นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate เลยทีเดียว การออก skill นะครับ ทันใจนะครับ กดปุ๊บ ออกปั๊บ กดปั๊บ ออกปุ๊บนะครับ บอกเลยว่าใครที่อยากเล่น LOL นะครับ ตัวนี้ work แน่นอน มาโชว์แม่นกันต่อเลยนะครับ ในเกม Valorant นะครับ เกมขวัญใจชาว FPS ของเรานั่นเอง ซึ่งแอดมินนะครับ ปรับค่า setting สูงสุดไว้เลย บอกเลยว่าสเปคแรงแบบนี้นะครับ เล่นได้อย่างลื่นไหลแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการ peek ยิง การสะบัดกระสุนนะครับ ก็ทำได้อย่างทันใจนะครับผม ถูกใจชาว FPS แน่นอน โดย frame rate นะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ frame rate ครับ มาถึงเกมระดับตำนานนะครับ ที่เขาว่ากินสเปคนักกินสเปคหนานะครับ เจ้าตัวนี้นะครับก็ยังสามารถเล่นได้อย่างลื่นไหลเลยครับ ในค่า Setting Medium นะครับทำค่าเฉลี่ย frame rate อยู่ที่ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ frame rate ด้วยกัน โดยภาพบรรยากาศที่เต็มไปด้วยหญ้าแบบนี้นะครับเอฟเฟกต์แสงสีต่างๆนะครับการใช้ Speed Mode นะครับการยิงนะครับก็สามารถทำได้อย่างลื่นไหลสะใจครับผม แล้วก็เดินทางมาถึงเกมสุดท้ายกันแล้วนะครับ กับเกมคาวบอยอย่างเกม Red Dead Redemption สอง นะครับ ในค่า Setting Medium นะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถทำรายละเอียดต่างๆ ได้ออกมาดีเลยทีเดียว frame rate เฉลี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ frame rate ครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวเกมตัวนี้นะครับมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมตึกพื้น หรือว่าท้องฟ้าใบไม้ใบหญ้าต่างๆนะครับก็สามารถเก็บรายละเอียดได้ครบถ้วนแน่นอน อืมมาดิอืมแฮ่เป็นยังไงกันบ้างครับ กับประสิทธิภาพของเจ้า AMD Ryzen หกพัน Series Gen ใหม่นะครับ กับเครื่องนี้นะครับ Asus TUF Gaming A สิบห้า นั่นเองนะครับ บอกเลยนะครับว่าสเปคใหม่เอี่ยมแบบนี้นะครับ แต่ราคาอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ใช่กดไลค์ชอบกดซื้อกันได้แล้วนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอดไวซ์ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช รวมถึงที่หน้าร้านสาขาทั่วประเทศนะครับ แล้วก็สปปลาวด้วย ย้ำกันอีกครั้งครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางของ AdviceClub นะครับ ปีนี้เรามีกิจกรรมดีๆเพียบนะครับ บอกเลยว่าถูกใจแน่นอน แล้วก็อย่าลืมนะครับ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว